รหัสกอไก่ สามสิบห้า มีทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันค่ะ สีแรกจะเป็นสีชมพูกะปินะคะ สีเทา สีโอวัลติน สีครีม สีขาว สีฟ้า และสีโอรสค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นผ้าลินินอย่างดีเลยนะคะ ไปเริ่มดูแบบแรกกันเลยค่ะ สีที่หนึ่งนะคะ ตัวแรกจะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ สีนี้จะขายดีมากๆเลยนะคะ รูปแบบเสื้อเขาจะเป็นคอจีผ่าหน้าติดกระดุมค่ะ ดีไซน์เขาเก๋ตรงกระดุมเขาเป็นกระดุมซ่อนและแต่งโบด้วยนะคะ ตัวที่สองสีใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ออกสีเทาเงินค่ะ นำไปแมทกับกางเกงหรือผ้าถุงสีเข้มๆนะคะ รับรองว่าโดดเด่นสวยสะดุดตาแน่นอนค่ะ ตัวต่อไปนะคะ สีพื้นฐานค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีโอวัลตินนะคะ ทรงแขนเสื้อเขาจะเป็นทรงแขนกระบอกนะคะ ยาวประมาณ สาม ส่วนหรือคลุมข้อศอกค่ะ ส่วนความยาวเสื้อจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ คลุมสะโพกค่ะ ตัวต่อไปตัวที่สี่ ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ จะออกสีครีมนวลค่ะ รุ่นนี้จะมีไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวต่อไปตัวที่ห้า ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ จะออกสีขาวโอโม่ค่ะ ใครที่ชอบไปงานบุญงานบวชนะคะ สามารถใส่ตัวนี้ออกงานได้เลยค่ะ แมทกับผ้าถุงหรือกางเกงได้ง่ายด้วยค่ะ ตัวต่อไปตัวที่หกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ จะออกสีฟ้าสดใสมาในลายปักดอกไม้นะคะ ได้เต็มตัวแบบนี้เลยค่ะ ลายปักหน้า ส่วนดอกไม้เขาจะทำเป็นดอกนูนขึ้นมานะคะ ทำให้ดูเก๋มากๆเลยค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ ใครที่ชอบใส่สีสดใสแนะนำสีนี้เลยค่ะ ลายปักเขาจะปักลายเดียวกับตัวเสื้อนะคะ แต่ดอกไม้เขาจะมีลูกเล่นทำให้เป็นดอกนูนค่ะ ครบแล้วนะคะทั้งเจ็ดสีค่ะ กับรหัสกอไก่ สามสิบห้า นะคะ ราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าโอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวก สิบ บาท ตลอดการจัดส่งในรอบบิลเดียวกันค่ะ สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นให้ไว้ทางด้านหน้านี้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามร้านทิราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแบบใหม่สวยๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ